สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้เพิ่งมีโอกาสได้ ถ่ายคลิปนำเสนอผ้าให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ผืนนี้เป็นโฮลคนาร์มวยนะคะ สีออกโทนแดง เส้นยืนเป็นลายสกรูนะคะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ เส้นยืนเป็นสกรูตูด เส้นพุ่งก็คือโฮลนะคะ ทอสามตะกอ ตัวเส้นยืนจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้เป็นด้านในนะคะ ด้านนอกจะเป็นแบบนี้ ผ้านุ่มสวยมากนะคะ เส้นยืนเป็นไหม เส้นสีขาวนะคะ ส่วนเส้นพุ่งเป็นไหมพันธุ์พื้นบ้านรังเหลืองเล็กๆ สวยมากค่ะเพื่อนๆ สีสวยผ้าเนื้อแน่น ทอแน่น นุ่มนะคะ อาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะ สีจริงของผ้าใกล้เคียงกับช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ สวยมาก แปลกนะคะ แล้วก็ให้สีได้สวยมาก มีสองผืนนะคะ ผืนละประมาณสองเมตรสิบเซน ผืนจริงสีจริงจะเป็นแบบนี้ ให้เพื่อนๆดูริมผ้านะคะ ริมผ้าสวย ผ้าทอเรียบร้อยมากนะคะ เพื่อนๆที่ถูกใจก็ทักทายมาได้นะคะ ผืนละ สามพันสองร้อย บาท ผืนต่อผืนเนี่ยประมาณสองเมตรสิบเซนนะคะ หน้ากว้างหนึ่งเมตรเต็ม ถูกใจทักทายกันมาได้นะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ